วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดหล่อนะคะ ก็คือ วันนี้เจนนิสจะเปลี่ยนพี่ฤทธิ์เป็นโอปป้า ชุดเดี๋ยวเจนิสจะเปลี่ยนให้
แล้วซื้อให้ไหม
ไม่ซื้อให้หนูก็ให้ความจริงใจ ส่วนพี่ก็ต้องออกตังค์เอง
เลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เชื่อเจนเถอะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชื่อเจนเหอะ EP6 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดหล่อนะคะ ก็คือแฮลน
EP 6ก็เหรอ เมื่อไหร่6ว่าจะได้เช็ด
5 บาท10 บาทก็เอา ท่านผู้ชมวันนี้คือจุดประสงค์ของเจนเลย เจนรู้สึกว่าด้วยความที่ไปคลินิกหมอบ่อยหมอก็
จะแบบเจนนี่ต้องนั่นต้องนี่ต้องนู่นสั่งเก่งเป็นคนที่สั่งเก่งมาก
ดูแลคนอื่นเก่งแต่ไม่ดูแลตัวเองเลยเจนก็จะพาหมอมาปรับปรุง
นิสัยหรือเปล่า
ใช่อย่ามาแย่งพูดสิ
ยังไงอยากให้ทำอะไรก็พูดมาสิ
อย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนจากโจรให้เป็นหมอก่อนเดี๋ยวหนูจะพาพี่ฤทธิ์ไปตัดผมนะคะ
จะไปดูพี่ฤทธิ์เปลี่ยนทรงผมแล้วให้เป็นผู้เป็นคนแล้วนะ
แล้วยังไงวันนี้ก็คือทรงผมก็คือต้องยังไงตามใจเจนนิสหรอหรืออะไร
ใช่วันนี้เจนิสจะเปลี่ยนพี่ฤทธิ์เป็นโอปป้า
แล้วชุดล่ะ
ชุดเดี๋ยวเจนิสจะเปลี่ยนให้
แล้วซื้อให้ไหม
ไม่ซื้อให้ใช้เงินพี่ฤทธิ์
เพื่อ เชื่อเจนเหอะคือแค่แนะนำแล้วก็คือแต่ไม่ได้ซื้อให้
หนูก็ให้ความจริงใจส่วนพี่ก็ต้องออกตังค์เอง
งั้นพี่สบายใจที่จะใส่เสื้อเดิมๆแบบนี้ต่อไปสบายใจแล้ว
ไม่ เอา
อะไรอ่ะเปย์หน่อยดีเปย์หน่อยขอของขวัญวันเกิด
พี่ฤทธิ์เจนให้เค้กแล้วก็ให้เงินไปแล้วนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
ดึงไปอีกดึงไปเรื่อยๆเลย
ไม่สนใจข้างหน้า โอ้โห นี่คืออสอบปะไม่ขอบคุณค่ะโอ้โห โอ้โหเต็มมาก โอ้โห โอ้โห ขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ระดับเจนนิสให้พี่600มันไม่ได้พี่600มันไม่ได้มันไม่ได้
ขอแบบ
เจนไม่มีตังค์
ขอเสื้อสักตัวได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวว่า
ตัวเป็นเพลงเลย
อ๋อนี่คือค่าตัวเหรอยังไง
นี่ฟรีนะเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยฟรีนะแล้วบอกชื่อคลิปว่าพามาตัดผมแล้วดูสภาพใครพาใคร
ใครพาใครงง
ไม่ต้องงงค่ะ ไปได้เลย
ระวังมันตกนะอันเนี้ยจับกล้องด้วยใช่นั่งไม่เมื่อยแบบนั้นแหละรัดเข็มขัดด้วย
เราไม่เน้นเปิดเพลงใช่ไหมคะ
เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เนี่ยเราเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเห็นไหม
อ๋อ มือใหม่ค่ะ
มีกี่คลิปแล้วช่อง JANISTAR Official นะ
เคยดูคลิปเจนนิสแบบรีวิวศัลยกรรมเว้ยแบบประมาณว่าบอกหมดเลยว่าทำอะไรมาบ้างซึ่งตอนนั้นเราก็ ก็หน้าตาน่ารักแล้วนะตอนนั้น
ใช่ไหม
แล้วแบบ
ปิ๊งปิ๊งเลยปะปิ๊งเลยปะปิ๊งเลยไหม
แล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็แบบว่ารีวิวว่าตัวเองทำอะไรมาบ้างซึ่งแบบเฮ้ยกูชอบคนเนี้ยได้ใจตรงไปตรงมานั่นแหละดี
แล้วพอเจอตัวจริงเป็นไง
เออ <laughs> ดีดีดี
ดีดียังไงขยายความคำว่าดีหน่อย
ดีโอเค โอเคโอเค แต่ซึ่งอันนี้เชื่อเจนเหอะก็คือจะเป็นแบบ
โอ้
feel แบบนั้นปะ
feel แบบนั้นก็คือมาบอกหมดทุกอย่างก็คือชอบอะไรหรือว่าประสบการณ์ตรงเจออะไรมาก็จะมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมฟังบอกสาระมีสาระหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจลองไปดูเอาล่าสุดเป็นคลิปทำคางนะคะเพราะว่าตอนนั้นพี่ฤทธิ์เคยแซวบอกว่าเหมือนคางทูมเลยนี่จำนะรู้ยัง
หรอจำหรอโอ้ยตายแล้ว
เป็นคนอบูริจี้นะ
ไม่ได้บูลลี่จี้เป็นคนแบบเขาเรียกนะเราดูแลใบหน้าให้กันและกันไงว่าเอ้ยคางเนี่ยแบบอยากให้ปรับอีกสักนิดนึง
แต่ว่าใช้คำว่าคางทูมเงี้ย
ก็เป็นคนใช้ศัพท์ไม่เก่ง
หมายความว่าแบบว่าหาคำมาพูดไม่เก่ง
โอเค
แล้วก็เลยฝังใจเหรอก็เลยไปทำเลยเหรอ
ฝังใจไปเลยไปถอดเลย
ตายละ
ทุกคนต้องฟังไว้ดีนะเวลาการที่เราจะคอมเมนต์อะไรใครอ่ะต้องคิดดีๆก่อนพูด
ใช่ไหม
แต่นี่พูดแบบ feel เล่นหรือว่าพูดแบบว่า feel จริง
feel เล่นแต่ว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาว่าพบเจออะไรมาทุกวันมองหน้ากระจกกับตัวเองเฮ้ยดราม่าหรอปะ
แต่ว่าบอกเรื่องจริง โอ้ย ดราม่าแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ถึงไม่ควรบูลลี่คนอื่นไง
เราเล่นนะ อันนี้ก็เล่นใหญ่ไปจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่ารู้อยู่แล้วเพราะว่าแบบว่าชอบปรึกษาหมออยู่แล้วว่าคนวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้ยังไงยกโหนกแก้มขึ้นไหมปากเปิกพอหรือยังสวยไหมอะไรเงี้ย
อะไร ซึ่งเอาหน้าเข้ากล้องอ่ะคุณผู้ชมดูหน้าอ่ะคิดว่ามันต้องทำอะไรอีกอ่ะ
แล้วเดินมาถามที่คลินิกทุกวันบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงไหมตรงนั้นนิดนึงไหมแบบเจนนี้พอแล้วเนาะดีแล้ว
ใจอ่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบชมใครไม่ค่อยชอบบอกว่านี่สวยแล้วนี่ดีแล้วไม่ค่อยชอบชมเราก็จะบอกว่าพอเนาะใช้ว่าพอแทน
พี่ลินรู้ป่าวว่าหนูแอบคิดผิดนิดนึงตอนเด็กๆอะหนูแอบคิดนะว่าพอเฮ้ยทำไมแบบโตมาคือเราอยากทำเองอะเพราะว่ารู้สึกว่าไปหาหมอไหนเขาก็บอกว่าให้หนูพอให้หนูพอหนูว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมตอนนั้นเราไม่คิดว่าแบบเป็นหมอ skin ได้ไหมแบบเราจะได้ฉีดเองทำเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่นี่เป็นแต่นี่แบบอย่างประสบการณ์จริงเป็นหมอแต่ไม่ฉีดหน้าตัวเองนะ
ทำไมอะ
เพราะว่า
เวลาเราจะฉีดหน้าคนอื่นอ่ะเหมือนเขาเรียกนะแบบคือการฉีดหน้ามันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆอยากจะฉีดก็ฉีดง่ายๆอ่ะหรือแบบอยากจะเสียบเข็มไปตรงไหนก็เสียบแบบเติมจึ๊ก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 
มันเสียวอ่ะมันแบบมันเป็นยังไง
ไม่นี่ไม่มันไม่ใช่แบบนั้นมันรู้สึกว่ามันต้องใช้ฝีมือมากกว่านั้นที่แบบว่าอยู่ดีๆจะมาแบบองศาผิดๆแบบคือการทำหน้าแบบ
องศามือถ้าจับเข็มหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำจนชินอะแล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆจะมาแบบปิ้นท่ามาทำหน้าตัวเองเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ต่อให้จะรู้ใจตัวเองแค่ไหนก็จะไม่ทำหน้าตัวเอง
ตัวเอง อ๋อนึกออก อะไรอย่างนี้ถามได้ไหมว่าเราเลือกหมอที่จะมาฉีดอะเลือกจากอะไร
อันนี้สำหรับนี่เวลาเป็นหมอแล้วจะโดนฉีดใช่ไหมเวลาเป็นหมอจะโดนฉีดสิ่งที่จะทำคือ mark จุดว่า
ให้เขา
เอาตรงนี้คือเรารู้อยู่แล้วไงเวลาเราจะทำหน้าคนไข้เราจะต้องประเมินอยู่แล้วว่าหน้าคนนี้ต้องใช้ตรงนี้กี่ unit กี่ซีซีใช่ไหมเราก็จะจิ้มมาว่าเราก็จะวงว่าขอตำแหน่งเนี้ยเข้าไปเท่านี้ตรงนี้ 0.1 ตรงนี้ 0.3 ตรงนี้โบท็อกกี่ unit อะไรเงี้ยเราก็คือคำนวณมาเลยแล้ว
ก็คือหาเครื่องมือแต่ว่าเราอะ เป็นคนคอมมานด์ว่าเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไง
หาคน inject ให้
เข้าใจ
เครื่องเลเซอร์ก็บอกว่าเอาพลังงานเท่านี้ตรงนี้ช็อตเท่านี้แบบนี้ตำแหน่งนี้อะไรบ้างก็คือ
ตรงไหน
mark ไปให้หมดเลย
มีตรงไหนบ้างที่ทำ
ก็ทำทั้งหน้าปะ
ตัวทำป่ะ
ตัวเหรอตัวก็ทำ
ตัวตรงไหนบ้าง
อะไร พูดถึงอะไร
ไม่รู้คิด
ก็เคยเราก็ต้องลองทุกอย่างหรือเปล่า อะไรวะอะไรวะขนขาไงก็ต้องทำป่ะเราก็ต้องลองทุกอย่างหรือเปล่าก่อนที่จะเอาเครื่องทุกเครื่องมานี่ลองมาหมดแล้ว
อ๋อ
แป๊บนึงนะเราไปรีวิวอาหารไม่ใช่เหรอวะเนี่ยทำไมมันมาเข้าเรื่อง
เป็นความสวยความงาม
เดี๋ยวไปออกช่างมันเหอะให้ไหม
ฮะ
เอาไปออกเดี๋ยวไปออกช่างมันเหอะให้
เชื่อเจนเถอะ
ช่างมันเหอะ
เป็นรายการที่เราไม่เล่นแล้วไม่มาออกแล้ว
รายการอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องของมันเรื่องของมัน
ทำไมถึงว่าทำหน้างงทำไมวะก็อุตส่าห์ tie-in ได้ว่าเดี๋ยวไปออกช่องมันเถอะ
อุ้ยน่าสนใจชื่อนี้
ฮะ
ชื่อนี้น่าสนใจ
ได้เลยเหรอ
ได้เลยช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะเหรอ
ช่างมัน
มันดูเป็นคนชุ่ยๆนะ
เหรอ เห็นไหม
ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจอบูริจี้แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมักจะจริงใจเสมอแล้วเราก็คิดไงเข้าใจปะเนาะช่างมันเถอะ
เชื่อเจนเถอะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งไปกินข้าวกับคุณเขาเจนอะสั่งสลัดที่แบบว่าอร่อยมากคือเจนอะสั่งคนเดียว3ที่แล้วพี่ฤทธิ์เขาก็งงว่านี่กินคนเดียวหรอ3ที่อะไรอย่างงี้เขาด้วยความที่ก็คงสนใจเนาะว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชิมแต่เจนบอกว่าเฮ้ยอันนี้ของเจนคนเดียวนะ3ที่เจนพูดแล้วเพราะว่าเจนเป็นคนขี้งกกินมากตอนเด็กๆเคยโดนแบนด้วยเพราะว่าขี้งกของกิน
หรอ
แล้วทีนี้
ก็ลองชิมไปพี่ฤทธิ์ก็คือกินหมดถ้วยเลยกินผักในนั้นมีแต่ผักนั่นคือสลัด
ผักอะไรวะนั่นคือผักอะไรนะ
เจนไม่รู้
แทนที่จะศึกษาแล้วก็ถามมา
แหมพี่ฤทธิ์กินกินไปเถอะวันหนึ่งเรากินข้าวกี่ร้าน
เดี๋ยวต้องไปกินร้านนั้นใหม่แล้วก็ไปถามเขาว่าผักอะไรที่เรากินได้
แล้ว
อร่อยด้วย
ช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรอยู่
ตอบแล้วมันแบบอายอ่ะ
ไม่ต้องอายเราเอาอายอะไรเราเรื่องจริงไปเลยล้วงลับตับแตกค่ะท่านผู้ชมวันนี้เห็นไหมเจนนี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเร็วพูดมา
อายอ่ะแบบเวลาดูต้องแอบดูอ่ะไม่ค่อยแบบอยากให้ใครรู้ว่าดูอะไรพวกเนี้ย
บอกหน่อยบอกหน่อยนะ
ดูโปเกมอนอยู่
มันมีกี่ EP
มันเป็นโปเกมอนแบบว่าที่เอาเข้า Netflix อ่ะ
ตอนนี้
มันอายคนอย่าทำเยอะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมถึงเลือกมันสบายใจอย่างเงี้ยหรอ
มันไม่ต้องคิดไงแค่ล้างสมองก่อนเราหลับก็เลยเลือกดูโปเกมอน ไม่มีเวลาตัดผมเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยอะครับทุกคนก็คือเรามีหน้าที่ดูแลคนอื่นแต่เราแบบ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะดูสิแล้วสภาพคือ
น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
ดูดิผมเห็นหน้าด้วยนิดนึงดูผมดิ
หล่อแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวไปให้ดูผมแต่ถ่ายครึ่งล่างของหน้างงมาก
งั้น
ก็ไปอะไรผมยาวทำอะไรก็ต้องไปทำอะไร
ก็ไปตัดผมไง
ก็แค่นั้นเจนิส
แล้ว
ก็บอกไปสิ
ตอนนี้เพลงที่ฟังอยู่มีเพลงอะไรบ้าง
อย่าง
เพลงที่ฟังอยู่เหรอ
นี่เป็นแบบตัวแทนชาวบ้านไงก็แบบว่าอยากถามไงว่าทำอะไรช่วงนี้ถามเรื่องหนังไป ว่าดูอะไรดูโปเกมอน
แล้วอันนี้อะไรอีก
เพลงที่ฟังอยู่
เพลงที่ฟังอยู่ตอนนี้เพลงติดหู
เพลงที่ฟังอยู่เป็นเพลงแบบว่าไอดอลไทยรู้สึกว่าเขาเก่งอ่ะน้องๆมีความสามารถแล้วก็อยากคิดว่าไปได้ไกลกว่านี้แต่เป็นเพลงที่ฟังอยู่ตอนนี้ แต่จำชื่อเพลงน้องไม่ได้
ใครไปหาคำใบ้เอาเองนะว่านี่คือใครนะน้องจะมี6คนเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วก็แบบ
เต้นแบบตึงตึงตึงเงี้ยที่จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบอยากให้ดัง
ที่พี่ซับลงบ้าที่พี่ซับลงบ้า
ไม่รู้แต่เป็นตึงตึงตึงเงี้ยวงเนี้ยดี
ท่านผู้ชมทายมาค่ะเจนก็อยากรู้เหมือนกันแต่เจนนึกไม่ออก
คือนึกไม่ออกเหมือนกัน
ตึงตึงตึงจำไว้นะทุกคนคำถามต่อไปคิดก่อนถามอะไรดี ลุงมีอะไรอยากบอกท่านผู้ชมมั้ง
โอ้ย
คิดคอนเทนต์มาหรือเปล่าเนี่ย
ก็เนี่ยแหละ
เชื่อเจนเหอะไม่เห็นมีแบบคอนเทนต์อะไรเลย
มันไม่ต้องมีอะไร
เชื่อเจนเหอะคืออะไรเนี่ยนิยามของการเชื่อเจนเหอะซีเรามีอะไรให้คนเชื่อถือบ้างอุ้ยถามแรงอ่ะถามแรงอ่ะมันต้องเปิดหัวแรงๆ YouTube อ่ะเรา
อะรู้สึกผิดเมื่อกี้เราก็เลยมาแก้ต่างแก้เรารู้นะ
มาทำเชื่อเจนเหอะเราอ่ะมีอะไรให้คนเชื่อถือบ้าง
คือใครๆก็รู้ว่าเจนอ่ะรักสกินแคร์รักผิวพรรณเจนก็มีเคล็ดลับอะไรดีๆเจนก็จะมาแชร์ซึ่งปกติเจนเป็นคนไม่ได้มาเล่ามาพูดนี่ยังมีอีกตั้งหลาย EP นะที่แบบว่าเคล็ดลับความผอมคืออะไรยังไม่ได้แบบมาบอกแล้วมันเห็นผลจริงๆแต่วิธีการดูแลตัวเองการกินการอะไรเจนใช้ชีวิตยังไงนั่นนู่นนี่
เอาง่ายๆเชื่อเจนเหอะคือเป็นการบอกต่อใช่ไหมว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วเราลองผิดลองถูกเยอะ
ถูกต้องเพราะว่าประสบการณ์เรา
อันไหนพลาดก็บอกว่าพลาดอันไหนดีก็บอกว่าดีก็เลยออกมาเป็นคำว่าเชื่อเจนเหอะเพราะเจนอ่ะผ่านมาแล้ว
มีคำถามจะถามลุงว่าอันเนี้ยไอเชื่อเจนเหอะไม่ใช่อะไรนะจะมารีวิวพี่ฤทธิ์เพราะว่าหลายคนอ่ะชอบทัก
ไปถึง EP นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
หลายคนอ่ะชอบทักมาใน DM ช่วยรีวิวพี่ฤทธิ์หน่อยค่ะประมาณแบบ 30-40 อันอ่ะ
รีวิวว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แบตกล้องหมดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา
ต่อที่อะไรนะรีวิวพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์แบบต้องรีวิวอะไรเหรอนี่ก็แบบเป็นคนถ่ายทอดชีวิตชัดทุกมุมอยู่นะ
แต่บางทีเราก็มีมุมปิดที่เราไม่เคยเปิดเหมือนกันนะเรา
ก็แปลว่าอย่ายุ่งในเรื่องแบบนั้นน่ะ
ด่าเราหรือเปล่าว่าอย่าถามอย่าเสือก
อ้าวไม่คนเราอ่ะทุกคนแหละมันก็ต้องมีมุมส่วนตัวมุมไม่ส่วนตัวแต่บางอันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะส่วนตัวแต่แบบมันอาจจะแค่ยังไม่ได้เล่าเข้าใจไหมถูกไหมแบบนั้นปะ
พูดยาว
ก็คือเขาให้รีวิวพี่ฤทธิ์ใช่ไหมแล้วคือใน IG Story มันมีแค่15วิเฮ้ยแม่งไม่พอจริงๆเพราะมันมากมายแล้วก็ยาวเหลือเกินเจก็รีวิวบอกว่าพี่ฤทธิ์เนี่ยเป็นคนน่ารักไม่กินผักไม่กินผลไม้แล้วก็ที่เหลือคือพูดทำงาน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 ตลอดเลย
ทำไมนี่ไม่เห็นได้ดูนี่อันนี้ด้วยเลยอ่ะไม่ได้แท็กใช่ไหม
ไม่ได้แท็กค่ะไม่แท็กแล้วยังไงไม่เคยสนใจไงไม่เคยดูเนาะ
ดูแต่แบบบางอันมันก็เยอะก็เลยกดข้าม
มีคำถามถามว่าถ้าตัวเองตอนอายุ60อ่ะคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
หุยอีก40กว่าปีเลยนะกว่าจะ60อ่ะ
imagine ไป
หลบเลขไม่ทัน ตอนนี้ตั้งเป้าชีวิตว่าถ้า60ต้องเกษียณแล้วเกษียณแปลว่าไม่ทำอะไรเลยใช้ชีวิตแบบอย่างมีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีโรคที่ทำให้เดินไม่ได้หรือว่าแบบความคิดที่ผิดปกติไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วก็ยังอยากไปเที่ยวอยู่เที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยครับ
จะเลิกทำงานตอนอายุเท่าไหร่
35จะไม่มีการมานั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์เองแล้วทุกวันนี้แม้กระทั่งคอนเทนต์ลงเพจอะตรวจเองทุกอันพิมพ์เองทุกอันเป็น content creator เองเพราะว่าเราไม่อยากให้คอนเทนต์มันผิดไงไม่อยาก insert ข้อมูลที่ผิดๆให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเราไม่ชอบแบบนั้นแบบซึ่งเราก็เลยเขียนเองไปเลย
EP คำถามสุดท้าย ถ้าสมมติว่าเจอตัวเองตอนเด็กอยู่ตรงหน้า อยากจะพูดอะไรกับ
น่ารักจังเลยลูก
โอเคแค่นี้ใช่ไหม
โอเคนะ
เรามีแบบอยากเตือนอะไรตัวเองไหม
น่ารักเกินไปแล้วนะลูก
เป็นเจเหรอกินนมเยอะๆนะ
เออใช่ตอนเด็กๆอ่ะไม่น่ากินเป๊ปซี่เยอะเลย
ทำไมอ่ะ
กินเป๊ปซี่เยอะก็แค่นั้นแหละก็เลยทำให้เตี้ยรู้สึกว่าตัวเล็ก
ตอนนี้ลุงก็กำลังเดินไปนะคะนำไปค่ะ
เดินไปด้วยทำงานไปด้วยอีก
นี่ไงต้องพามาดูแลตัวเองนะต้องพักทำงานบ้างนะเดินดูทางบ้างนะอุ้ยทำไมตรงนี้น่าใสมาก
ใสอยู่แล้ว
เอาต้องเข
ซูมผิว
พอเหอะ <laughs> อันนี้ใกล้ไป
เหรอหรือมือเราไปโดนปุ่มซูมหรือเปล่า
ไม่รู้ทำยังไง
ใช่แล้วแหละน่าจะใช่แล้วแหละ
เอาเหรอ
เนี่ยอันนี้มันคือซูมนี่ซูมเข้านี่ซูมออกก็อย่างหนึ่งอ่ะออกยัง
ยังอันนี้มันเข้าอันนี้มันเข้าอันนี้เอาออกยังไม่สุกยังไม่หนึ่งยังไม่หนึ่งโอเคได้แล้วขอโทษนะคะเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์มือใหม่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่จะตัดผมแล้วออกมาเป็นยังไงเป็นผู้เป็นคนไหมเจอกันค่ะ
โอ้โหเหมือนคนตายเลยอยู่มุมนี้
น่ารักดูแบบว่าอิ่มคอลลาเจนนะ
เจนิสเป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นนะอย่างเงี้ยมันก็เกินไปป่ะ
อุ้ยแต่ว่ามุมนี้หล่อมากจมูกหล่อสันเป็นคม
จมูกรูปสันเป็นคม
อ๋อ
ไม่ใช่จมูกหล่อสัน
แต่ร้องก็ร้องมีเป็นเนอะ
ขอโทษค่ะกล้องสั่นไปหมดแล้วโอเคค่ะให้พี่พักผ่อนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนตัดผมทีเดียวค่ะ
เชื่อเจนเหอะยังไงกดอัดยัง
กดอันนี้กดอัด ก็เอาทรงแบบว่าโอป้าเกาหลีค่ะก็ตรงนี้สั้นหน่อยแต่ว่าข้างหน้าตรงนี้ก็เหมือนโอป้าเหมือนเดิมที่มันมีแบบเนี้ย
ได้เลยเอาสั้นเนาะตรงนี้
ข้างหัวเก็บหน่อย
แล้วก็ข้างหลังซอยหลังขึ้นข้างหลัง
ให้มันดูทุยอะค่ะค่อยๆเล็มไปก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆเพิ่ม
ได้เลย
ไปกันทีละนิดไม่อยากแบบว่าตัดปุ๊บแล้วเด๋อไง อุ้ยพูดเยอะไปหรือเปล่าคะ
พูดเยอะไป
ขอโทษค่ะพี่เชิญ
หัวใครว่างงไปหมดแล้ว ถูกต้องหรือเปล่าตามเล็บหรือเปล่าเนี่ย
ตาม reference เลยเนี่ยสั้นแล้วไม่มีจอน คุณหมอคง อุ้ยตายแล้วนี่ใครเนี่ยหล่อมั้ง ลืมตามองกระจกบ้างเป็นไง
โอเค
ที่เจนกำกับพึงพอใจไหมคะ
ปกติเราก็ตัดกันตรงนี้เนาะ
เอาเหรออะไรที่ต่างที่เจนแบบเจนรู้สึกว่า texture layer ตรงนี้แบบมีความไล่แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าวันนี้ก็คือพาพี่ฤทธิ์มาเป็นผู้เป็นคนละ
ดีถือว่าโล่งหัวแบบรู้สึกสบายหัวมากตอนแรกคันหัวมานานมาก
รายการเชื่อเจนเหอะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาพี่ฤทธิ์ไปเปลี่ยนลุคแล้วนะคะหล่อแบบโอป้าสไตล์เกาหลีโอเค
เดี๋ยวแต่ tie-in หน้าตัวเองก่อนแป๊บนึง
หน้าใสมาก เอาโอเคค่ะพอทำหน้าที่เดอะริสคลินิกนะคะ เราก็จะ
tie-in เหรอ
พูดเองหน้าก็จะสับวาวเป็นสาวเกาหลีหนุ่มเกาหลีแบบนี้นะคะ
สาวเกาหลีหนึ่ง เป็นสาวเกาหลีไปด้วยเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นด้วยเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
รักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลัก
โอเคค่ะ ก็ล่ำลานะคะ เพียงเท่านี้อยากให้ทำคลิปอะไร หรือว่าอยากให้เราไปไหนบอกมาได้เลย
เราไหนเดี๋ยวเราไหน
เรามาอีก EP ได้ไหม
รักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำ
ได้ไหม
ปิดของเชื่อเจนเหอะดีว่าแบบว่าอยากให้เจนแบบพาไปทำสวยเรื่องอะไร อยากเห็นวิธีระเบิดหัวตาแบบเจนนิส
เฮ้ย
ที่เราแบบว่าเราภูมิใจนักภูมิใจหนาว่าเราระเบิดหัวตาได้ปังมากเจนนิสเขามีวิธีระเบิดหัวตาที่เขาภูมิใจนำเสนอมาก ซึ่งก็
เป็นเทคนิคเกาหลีที่ไม่เคยบอกใคร เป็นเคล็ดลับของสาวแบบหน้าหมวยตาเล็กเนี่ยก็ต้องมาดูค่ะ
อันนี้คือเชื่อเจนเหอะ EP หน้านี่บอก spoil EP หน้าเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็ล่ำลานะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย